สิสามอำ์เภลสองล้านสี่แสนคนนะครับกรทายชัยกชัพอเราดูชัยพักจมพกสกค่อ <labels> น<ป>้าเลเจบอกว่าะทีว <neither> ันนึ่งว่าอะไรทีด้วยสินี่ขอ้นเธอ